สวัสดีค่ะ พบกับพลอยอีกแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็สั่งบัวลอยมานะคะ ตอนแรกจะสั่งบัวลอยไข่หวาน แต่ว่าได้แบบดั้งเดิมก็คือไม่มีไข่นะคะ ทักทายกันค่ะ พอดีว่าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ลูกค้าก็จะเช็คเอาท์ออกแล้วค่ะ พลอยก็จะเตรียมกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่บ้านยายนะคะ ที่พี่ๆเห็นบรรยากาศแบบนี้ ถ้าอยู่ ถ้าพลอยมีม่านแบบนี้แล้วก็หน้าต่างแบบนี้แสดงว่าพลอยอยู่ที่บ้านยายนะคะ ในกรณีที่อยู่บ้านยายก็คืออ่ามีลูกค้ามาค่ะ พลอยก็จะอยู่ที่บ้านยายนะคะ พี่ๆคะ มื้อนี้มากินบัวลอยนะคะ ไม่มีไข่หวานค่ะ ซื้อมาสองอย่างนะคะ มีสาคูค่ะ แล้วก็มีบัวลอย เจ้าเด็ดเจ้าดังที่พลอยชอบสั่งมาก เป็นร้านที่พลอยชอบมากๆนะคะ ร้านนี้บัวลอยยี่เดียวนะคะ ในบุรีรัมย์ค่ะ กินไปคุยไปนะคะ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าเสียงจ๊อบจ๊อบแจ๊บแจ๊บหน่อยก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ มาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวพลอยสิบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปค่ะ พลอยกลัวว่าพรุ่งนี้พลอยจะไม่มีเวลาทำคลิป พลอยก็เลยมาทักทายพี่ๆให้กันฟังนะคะ อ่า ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องนะคะ เมื่อวานพลอยทำคลิปไปนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนสามีที่มีแฟนนะคะ ดีใจนำเพิ่นค่ะ ที่มีคนรักที่มีแฟนนะคะ ไปถึงออกมาพูดเรื่องนี้นะคะ มีพี่ๆหลายๆคนเนี่ย อ่า แกคอมเมนต์มาเนาะว่า เฮ้ย น้องพลอย ใช่คน ใช่ผู้หญิงที่ ใช่ผู้หญิงคนเดียวกันไหม ที่จะพาเขาไปเจอครอบครัว ไปเจอ ไปบ้าน ไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวกันนะคะ อีกคนนึงค่ะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ที่เพื่อนสามีเขาเรียกว่าแฟนนะคะ ที่เขาปกตกลงปรงใจแล้วว่าจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็ศึกษาดูใจกันไปนะคะ ก็คือคุยกันก่อนหน้านั้นค่ะ ก่อนที่จะเจอผู้หญิงที่อาจจะพาไปดูบ้านแล้วก็นำเหมือนแบบเสนอให้ support ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ คุยกันก่อนหน้านั้นค่ะ พี่ๆขา ก็พลอยน่ะ ไม่ค่อยมีเวลาพลอยก็เลยได้ไม่ได้มาอัปเดตอะไรมากมายค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พลอยมีเวลาก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้นะคะ ก็คืออาทิตย์นี้นะคะ วันอาทิตย์ในอาทิตย์นี้นะคะพลอยจะไปพาเพื่อนสามีนะคะไปเยี่ยมแฟนนะคะ ก็คือบ้านของแฟนเขานั่นแหละค่ะ ก็คือพี่คนนี้เขาก็วานเนาะว่าอ่าคือเพื่อนสามีก็ยังไม่มีรถใช่ไหมคะพี่ๆค่ะแล้วแต่ว่าเราอ่ะมีรถ แล้วทีนี้ก็เหมือนพูดคุยกัน ทางพี่ผู้หญิงอะค่ะเขาก็บอกว่าอยากให้น้องพลอยอะไปไปดูบ้านช่องพี่อยากให้แฟนเห็นเหมือนกันว่าพี่อยู่ยังไงพี่กินยังไงพี่ทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีว่าอ่าพี่สาวท่านนี้นะคะเขาเปิดกิจการส่วนตัวค่ะ ก็คืออ่าร้านทำผมซาลอนตัดผมย้อมผมยืดผมอะไรแบบนั้นนะคะพี่ๆค่ะ ก็เลยจะพาอ่าเพื่อนสามีไปดู อืมอืม อร่อย เป็นบัวลอยที่ถูกต้อง อร่อยมาก ก็มาตอบคำถามมาทักทายพี่ๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีพี่ๆหลายๆคนก็จะงงว่า เอ๊ะ เอ่อ ใช่ผู้หญิงคนนั้นไหมนะ ที่จะพาไปดูบ้านไปหาพ่อแม่ แล้วก็เสนอเงิน support ว่าถ้าเพื่อนสามีพออยู่กับเขาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ต้องให้เงินเดือนนั่นนู่นนี่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ไม่ใช่คนเดียวกันนะคะ คนละคนค่ะ <laughs> หลายๆคนเพิ่นก็สิคิดว่า เออ แม่นผู้หญิงคนนั้นบ่น้อ ดีใจนำเพิ่นค่ะ สำหรับตัวพลอยกับสามีอะคือดีใจ วันนี้เขาก็ไปกินข้าวนะคะ ดูหนังฟังเพลงด้วยกันนะวันนี้นะคะ พลอยก็อู้ดีใจหลายค่ะ คือเรารู้สึกว่าเหมือนเพื่อนเราอะค่ะ ยังไม่ได้ไปถึงจุดที่แต่งงานกันหรือมีครอบครัวอยู่หรืออยู่ด้วยกัน แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นก้าวที่ดีสำหรับเพื่อนของเรา มันเป็นสิ่งที่ดี คือความรักอะ ถ้ามันถูกที่ถูกเวลามันดีหมดเนาะพี่ๆค่ะ มันดีหมด ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือผิดพลาดหรือล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความรักมันก็เป็นเรื่องดีนะคะ มันจะจบลงลงยังไงหรืออะไรยังไงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งตรงนั้นเนี่ยพลอยไม่ไปอ่ายุ่งอยู่แล้วเนาะพี่ๆคะ ไม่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 วุ่นวายอยู่แล้ว เราก็ดีใจที่เพื่อนเราอะเออเลือกผู้หญิงคนนี้ แล้วก็อยากอยู่กับผู้หญิงคนนี้นะคะ นั่นแหละพี่ๆดีใจกับเพื่อนเด้เด้ตอนเนี้ย อืมเราก็ดีใจนำเจ้าของนำมื้อสิได้กลับบ้านแล้ว พรุ่งนี้พลอยจะได้เข้าบ้านแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่อก็ดีไม่เป็นไร <laughs> อยู่ที่บ้านยายคืน แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า โอเค เดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่อะไรอย่างนี้ก็ welcome ตลอด all the time นะคะ always ค่ะ <laughs> ส่วนพลอยก็ถ้าลูกค้าบอกว่า เออ ฉันขออยู่ต่อนะก็บ่เป็นหยัง คือหนึ่ง มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นรายได้ของเราเนาะ รายได้ของเราก็ดี เพราะว่าเราได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบิลต่างๆนะคะ พี่ๆคะ กิจการ Airbnb ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วแฮปปี้ ทำเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็อีกอย่างเนาะ อย่างที่พลอยบอกไปทุกคลิปเลยว่าเฮ็ดแล้วอะ เฮารู้สึกว่านี่แหละมันเป็นสิ่งที่เราชอบ มันเป็นสิ่งที่เรารัก เพราะว่าเราได้ทำ เราได้อ่าเรียนรู้ประสบการณ์เนาะค่ะ แล้วก็ได้เงินด้วย ได้ประสบการณ์ ได้อาชีพ โอ้ หลายอย่างค่ะพี่ๆ ถ้าลูกค้าอยู่ต่อพลอยก็ยินดีมากๆเลย เพราะว่าเหมือนลูกค้าได้ยินมาว่าลูกค้าจะเหมือนออกนอกประเทศ เพื่อเพื่อที่จะเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขาไปเที่ยวด้วยแล้วก็สแตมป์เข้ามาที่ประเทศไทยใหม่อะไรแบบเนี้ย อืม นั่นแหละ แต่ก็หวังว่าให้หวังว่าลูกค้าจะกลับเข้ามาอีกนะคะ เพราะว่ารายได้ค่ะพี่ๆค่ะ อืม สาคู แล้วเขาให้กะทิมาแบบนี้ อันนี้จะน่าจะใส่บาตรพรุ่งนี้หรือเปล่า แล้วแต่แม่แกเนาะ แกจะใส่บาตรพรุ่งนี้ก็ได้นะ ใส่ตู้เย็นไว้ซื้อไว้แล้วก็ใส่บาตรพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ เจ้านี้อร่อยมาก พลอยสั่งมาเป็นประจำนะคะ ไม่ได้แนะนำเพื่อนสามีนะว่า เฮ้ย ต้องระวังผู้หญิงแบบนั้นแบบนี้ คือเราไม่พูดค่ะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นนี่มันขึ้นอยู่กับจิตใจของเขาและความคิดของเขาเนาะ เออ แล้วเราก็ไม่อยากที่จะไปยุ่งวุ่นวายว่า เอ้ย อย่าไปยุ่งนะผู้หญิงแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ไม่ค่ะพี่ๆค่ะ เราแค่บอกเขาแค่คำเดียวว่า ความรักนี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวมันก็จะ เดี๋ยวมันก็จะเจอความรักที่มันดีและลงตัวเป็นจังหวะที่ดีเองนะคะ แต่ว่าพลอยไม่ได้ไปแบบว่า ไปชี้แนะ ชี้นำเขาว่า เฮ้ย เธออย่าไปคบผู้หญิงแบบนี้นะ ผู้หญิงแบบนี้มาแปลกๆนะ ผู้หญิงแบบนี้แบบนี้นะ ไม่ค่ะ คือเราไม่วุ่นวายในส่วนตรงนั้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเนาะ นั่นแหละ เราก็มีแต่ยินดีแล้วก็แฮปปี้กับเขานะคะ ว่า เออ เขาเจอคนผู้หญิงที่น่ารัก ผู้หญิงที่เขาคิดว่าคนนี้แหละจะอยู่ด้วย จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แฮปปี้กับเขาณจุดจุดนั้นนะจ๊ะ พี่ๆค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำคลิปอะไร ฝนตกทั้งวันไม่ได้ออกไปไหน ตื่นเช้ามาก็ทำงานของตัวเองนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เที่ยงกินข้าว เย็นกินข้าว แล้วก็นี่แหละค่ะ ของหวานวันนี้คือแบบไม่มีแพลนออกไปไหนเลย ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังให้พี่ๆ ไม่ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรให้พี่ๆได้เห็นกัน ก็มาทักทายกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะกินไม่หมด <laughs> มันทำไมกินแล้วอิ่มจัง อืม เป็นของหวานที่ถูกต้อง ยังไงนะคะพี่ๆขา ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้หรือมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ คลิปนี้หนูก็มาเว้ากันกินไปคุยไปนะคะ แต่อาจจะกินไม่หมดเนาะ มาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่บ้านนะคะ คอนเทนต์ก็เดิมๆหมดเดิมๆก็จะกลับมาอีกแล้วค่ะพี่ๆคะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ